สำหรับใครที่มีความฝัน มีความสนใจ หรือมีความสามารถในเรื่องของการทำระบบ ไม่ว่าจะเป็น Wireless Security Routing เราอยากให้คุณมาทำความรู้จักกับอาชีพ Network Engineer กันค่ะ อาชีพ Network Engineer หรือวิศวกรเครือข่าย ซึ่งมีหน้าที่ออกแบบสร้าง ดูแล แก้ไขปัญหา และพัฒนาระบบเครือข่ายขององค์กร และสำหรับฐานเงินเดือนของอาชีพ Network Engineer จะมีฐานเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาท จนถึงเรทสูงสุดที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวค่ะ การจะมาเป็น Network Engineer ได้นั้น หลายท่านก็อาจจะทราบมาบ้างว่าควรจบสาขาวิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ หรือสาขาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง และสำหรับใครที่สนใจอยากทำอาชีพนี้ แต่ไม่ได้เรียนจบสาขาวิชาตามที่นุ่นกล่าวมา ไม่ต้องกังวลไปนะคะ การขยันอ่านหนังสือเยอะๆ หรือการอบรมเพิ่มเติมก็สร้างโอกาสให้เราเข้าสู่อาชีพนี้ได้เช่นกันค่ะ แต่หากคุณอยากสร้างความมั่นใจหรือความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น นุ่นขอแนะนำเป็นการสอบ Certification หรือใบรับรองนั่นเองค่ะ ซึ่ง cert ที่นุ่นจะแนะนำคือ cert จากค่าย อี ซี Council หลักสูตร ซี อี เอช เพียงแค่คุณมี cert นี้ก็จะทำให้เพิ่มโอกาสการทำงานในอาชีพ Network Engineer มากยิ่งขึ้นแล้วค่ะ หากใครสนใจอยากจะสอบ cert อี ซี Council ซี อี เอช หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สามารถติดต่อเรามาได้ที่ Facebook ไลน์ ของ EASTGATE TECH หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นที่หน้าจอได้เลยนะคะ ในคลิปหน้าเราจะมาแนะนำอาชีพใดในสายงานด้าน ไอ ที และ Certification ตัวไหนที่จะตอบโจทย์พาคุณเข้าสู่สายอาชีพนั้น สามารถติดตามและรับชมกันในคลิปหน้าได้เลยค่ะ สำหรับในตอนนี้ก็ขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ